ตามรักตามใจ สวัสดีจ้าเจอกับน้องต้นอีกแล้วนะคะในหน้าเพจพิกโบทานิคนะคะ ตอนนี้ไรเนี่ยจ้าจะสิมาเว้าอันนี้แหม เซตเริ่มต้นนะคะเซตเริ่มต้นผู้ใดสิแบบเหมาะกับเซตเริ่มต้นและเซตเริ่มต้นมันใส่จังใดแล้วเข้ามาเซตเริ่มต้นมันมีอย่างแน่นะคะ ทุกคนค่ะโอเคนะคะเซตเริ่มต้นง่ายๆเลยมันอยู่ที่ราคา 1,190 บาทราคาถูกที่สุดแล้วได้ตั้งแต่หัวจะรดตีนจ้ะพี่น้อง <laughs> ก็คือแบบว่าหนึ่งก็คือได้แบบได้สระผมนะคะสองก็ได้บำรุงหน้าสามก็คือได้แบบล้างหน้าไปนำนะคะ พี่น้องคะผู้ใดหน้าเป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะคะ แนะนำเลยนะจ๊ะน้องคณะก่อนจ้าตัวนี้นะคะ ตัวโรคีนนะคะ โอเคจะมาเริ่มต้นกันเซตเริ่มต้นคือว่าเลยเนาะอันนี้เอาไว้ก่อนมันห่อนมันสิดาดปากนะคะพี่น้อง อันนี้เซตเริ่มต้นนะคะที่จะสิบอกไว้เบื้องต้นนะจ๊ะ มาเจอกับน้องเติ้ลก่อนเด้อเซตเริ่มต้นมันจะมีเซรั่มบำรุงหน้านะคะ ก็จะมีอโร คลีนคือล้างหน้านะคะ แล้วก็ตัวอโลแชมพูนะคะ ได้ทั้งหัวนะคะ ได้ทั้งล้างหน้าแล้วก็ได้ทั้งบำรุงหน้านะคะ ตัวล้างหน้าเนี่ยพี่น้องสามารถใส่เสาใส่แรงได้นะจ๊ะตัวนี้นะใส่แบบล้างหน้าล้างเครื่องสำอางล้างเมคอัพออกนะจ๊ะอย่างสะอาดหมดจดนะจ๊ะพี่น้องแต่ส่วนตัวเซรั่มบำรุงนี่เนาะตัวเซนซิทีฟนี่ตัวสีชมพูนี่ราคา790 บาทนะพี่น้องตัวนี้นะคะมันใส่แบบว่าใส่ง่ายนะคะพี่น้องตัวนี้เป็นตัวเซรั่มบำรุงใส่เสาใส่แรงได้นะคะ หลังจากเฮาล้างหน้าแล้วนะคะเฮาสามารถใส่ตัวนี้บำรุงต่อได้เลยนะจ๊ะพี่น้องจ้าแล้วก็ตัวแชมพูตัวแชมพูนี่พี่น้องอยากสระเช้าสระแลงอะไรแล้วแต่พี่น้องนะคะ ผู้ใดเฮ็ดงานออฟฟิศก่อนออกไปข้างนอกนะคะ ตัวแชมพูตัวเนี้ยสามารถใส่สระเช้าสระแลงได้นะคะ ตัวนี้ก็คือแบบ 2 in 1 นะคะ ใส่เป็นแท่งครีมนวดเป็นทั้งยาสระผมเป็นทั้งครีมนวดสระรอบเดียวจบจากผู้ใดเฮ็ดงานออฟฟิศนะคะ ตื่นสายนะคะ อยากสระผม อยากนวดผมจัดเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ คุ้มราคาคุ้มค่านะคะ ใส่ได้โดน 2-3 เดือนนะคะ พี่น้องคะ การในงานแต่งงานเพื่อนสวัสดีวันจันทร์นะคะ วันทำงานนะคะ สัปดาห์แรกนะคะเฮงๆรวยๆปังๆนะจ๊ะทุกคนจ้า นี่ อย่างคนบ่เห็นนี่ อันนี้คือคำว่าเซตเริ่มต้น นี่มี3ตัวเซตเริ่มต้น เซตเริ่มต้น โปรโมชั่นนี้ผึ่งมานะจ๊ะโปรโมชั่นอัน 1,190 มาอีกรอบนะจ๊ะจะบอกให้ใครไม่ซื้อเซตนี้นี่ พลาดมากนะคะเซตนี้นี่คุ้มนะคะถ้าพี่น้องลองบวกเครื่องคิดเลขร่วมกัน ไอตัวนี้390ตัวนี้190ตัวนี้790มันก็รวมแล้วมันหลายกว่า1,190 บาทแน่นอน ถือว่าประหยัดพร้อมนะคะคุ้มค่าพร้อมใส่แบบเซตนี้ร่วมกัน2 เดือนก็ยังได้นะคะ พี่น้องนะคะผู้ใดถามเขามาว่าซื้อไปแล้วมันใส่ได้จักเดือน มันก็ใช้ได้โดนอยู่นะคะ ถ้าใช้คนเดียว แต่ถ้าใช้หลายคนก็ใช้ได้เดือนหนึ่งจั่งซี้เนาะ คือจั่งเติ้นอยู่เฮือนก็ใช้กันสองคนก็เดือนหนึ่งก็เบิดแล้วล่ะนะคะ ใช้เช้าใช้แลง ใช้เช้าใช้แลงนะคะ แล้วทีนี้นะ ผู้ใดนะคะ มีลูกมีหลานนะคะ แบบว่าเป็นนักกีฬานะคะ มักออกกำลังกาย เล่นบอลนะคะ เล่นกีฬานั่นแหละ เป็นนักกีฬาโรงเรียน เป็นนักกีฬามหาลัย แล้วทีนี้นะ เหงื่อออก พอเหงื่อออกแล้วเป็นอันสิวนะคะ แบบว่าประมาณว่าเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยมันเล่นกีฬาจั่งซี้ สิวมันขึ้นนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าเป็นสิวอักเสบสิวขึ้นนี่ก็แนะนำสองตัวนี้ก็ได้ค่ะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องเอาแชมพูก็ได้ ถ้าเป็นเด็กน้อยผู้ชายเนาะ มันแบบ มันก็มักออกกำลังกายเนาะ กลางจงกลางแจ้ง ก็แนะนำเป็นสองตัวนี้ก็คือ ตัวอโลคลีน แล้วก็ตัวเซนซิทีฟนะคะ เป็นตัวบำรุงผิวหน้านะคะ ลดสิวอักเสบนะคะ สิวอุดตันนะคะ ผู้ใดเป็นสิวอักเสบ สิวอุดตัน สิวผด สิวผื่นนี่ สองตัวนี้นะคะ ซอยได้ค่ะ ราคาบางเบานะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็คุณภาพเต็มเปี่ยมนะคะ ของเขานี่เป็นแบบ เป็นหยังคือว่าบ่มีสารระคายเคือง นี่สังเกตเบิ่งเลยนี่ เนื้อเซรั่มนะคะ เป็นเนื้อใส เป็นสีแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยนะคะ ไม่มีสารระคายเคือง ไม่มีสีด้วยเนี่ย อันนี้คือเป็นสีของธรรมชาติไม่แต่งสีนะจ๊ะ เบิ่งเนี่ยนะ จะบอกเนื้อคลีนก็เหมือนกันเด้อ เนื้อเซรั่มก็คือกันเด้อพี่น้อง จั่งใดนะคะ น้องเติ้นก็ขอไปกินก๋วยจั๊บก่อน มันอืดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวตอนดึกๆมาพบกับพี่แพมนะคะ ถ้าผู้ใดยังบ่นอนเนาะ จั่งใดเติ้นก็ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ